เค ชาแนล นะครับ พามาชมสะพานไทยลาวครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ นี่ครับ ฝั่งมุกดาหารนะครับ จะมีที่นั่งนะครับ นั่งที่นั่งชมวิวนะครับ ซึ่งมาตั้งช่วงเย็นครับ มีร้านค้าร้านอาหารมากมายเครื่องดื่มนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับปลาเผา เป็นร้านชมวิวบรรยากาศดีฝั่งทางนู้นจะเป็นฝั่งของของเพื่อนบ้านครับ เป็นประเทศลาวนะครับ ดูที่นั่งเขานะครับน่ารักมากเลยครับ ที่นั่งชมวิวตอนเย็นครับมีริมน้ำด้านล่างแล้วขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ของกินมากมายเลยนะครับ นี่ครับลูกนี่ครับ มีครบหมดเลยเครื่องดื่มอาหารนะครับโอ้บรรยากาศดีมากครับ นี่เป็นฝั่งเพื่อนบ้านเลยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับข้างล่างเลยนะครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับ ริมน้ำยาวไปเลยนะครับ นู่นตอนเย็นนะครับเมื่อคืนบรรยากาศน่าจะดีมาก อันนี้ยำแหนมนะครับยำแหนมยำแหนมอร่อยอร่อยนะครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับเย็นๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ คนกำลังมานะครับ ตอนเย็นกลางคืนนี่คนจะเยอะมากครับ ลองแวะมาชมนะครับที่ร้านยำกระเพาะปลาอาหารตามสั่งครบหมดแล้วครับ นี่ครับ ตอนเย็นคนมานั่งแล้วเยอะแยะเลยครับ หมูกระทะโต๊ะด้านล่างก็มีครับด้านล่างโหบรรยากาศดีมากเลยครับว่างๆแวะมาชมมาชิมมาเที่ยวชมดูนะจุดชมวิวนะครับสะพานไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ ที่มุกดาหารนะครับ ลองมาชมดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ คือฝั่งลาวครับ เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแวะมาชมครับยามเย็นบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ลองแวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ตอนเย็นยิ่งมีอาหาร นั่งทานริมน้ำนะครับ บรรยากาศเย็นยิ่งน้ำหนาวอย่างนี้ยิ่งดีเลยนะครับลองเลยครับนี่มีโต๊ะพร้อมนะครับ เครื่องดื่มอาหารห้องน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับ ลองมานะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งมุกดาหารนะครับโอ้โหนู่นเลยครับนู่นเลยตอนนี้ครับเรากำลังตั้งร้านครับแวะมาชมได้นะครับ เป็นเรือข้ามฟากนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ซึ่งสามารถข้ามไปนั้นเป็นกิโลนะครับนั่นนะไกลมากเลยนะครับนี่ครับนั่นครับนั่นเป็นร้านนั่งนะครับ มีสามสี่ชั้นนะครับ ซึ่งนั่งทานดื่มกินได้เลยนะครับนี่ครับสำหรับท่านที่ไม่ได้นั่งรถผ่านก็จะมีเรือส่งข้ามฟากไปนะครับลองแวะมาเที่ยวมาชมดูนะครับพัทยาจิ้มจุ่มหมูกระทะบุฟเฟ่ผัก ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวครับสำหรับคลิปนี้ขอลงไลค์แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ